ผลหลังเลื่อนใช้กฎหมายตำรวจศึกชิงเก้าอี้ ‘บิ๊กสีกากี’ เดือด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประชุมรัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างพรบตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้หลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการเตรียมนำร่างดังกล่าวขึ้นทูลต่อไปหลังรัฐสภาใช้เวลาพิจารณาร่างพรบดังกล่าวนานหลายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนกับร่างพรบที่มีความยาวร่วม 172 มาตราทำให้ใช้เวลาการพิจารณายาวนานเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามพบว่าจุดพีคสำคัญของร่างพรบตำรวจแห่งชาติมาปรากฏในวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมเป็นการพิจารณามาตรา 169/1 ที่เป็นเรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกหรือแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นตั้งแต่ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาถึงระดับสารวัตร ที่ในตัวร่างพรบดังกล่าวตามการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติของรัฐสภากำหนดเงื่อนเวลาการดำรงตำแหน่งไว้ชัดเจนว่าตำรวจที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นในตำแหน่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งก่อนหน้านั้นเป็นเวลาเท่าใดที่จุดสำคัญก็คือเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นมีการเขียนล็อกโยงไว้ในมาตรา 74 ว่าการแต่งตั้งตำแหน่งรองผบ.ตร.จนถึงระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถในบัญชีรายชื่อและให้จัดเรียงตามลำดับอาวุโส ทว่าในตอนพิจารณากลางที่ประชุมที่เป็นการพิจารณาเรียงรายมาตราวาระ2ปรากฏว่ากรรมาธิการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกปิยะอุทาโยรองผบ.ตร.ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ได้เสนอต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาโดยขอให้เขียนเพิ่มเติมข้อความว่าหลังจากประกาศใช้กฎหมายแล้วเรื่องหลักเกณฑ์การแต่งตั้งตำรวจทั้งหมดในร่างกฎหมายให้ไปบังคับใช้หลังจากนั้นอีก6เดือนหรือ180วัน ที่แม้แต่ที่ประชุมเสียงข้างมากเห็นชอบด้วยแต่ก็ถูกสสฝ่ายค้านอภิปรายคัดค้านอย่างหนักโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่พากันลุกขึ้นอภิปรายในทิศทางว่าการแก้ไขดังกล่าวเพื่อเปิดช่องทางให้บิ๊กตำรวจอย่างน้อย2คนได้ตำแหน่งสูงขึ้นในการแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กตำรวจปีนี้เพราะทั้ง2คนมีอันดับอาวุโสท้ายสุดในกลุ่มบิ๊กตำรวจระนาบเดียวกัน ทั้งนี้มีการประเมินว่าหลังจากมีการนำร่างพรบตำรวจขึ้นทูลเกล้าถวายแล้วเมื่อดูจากช่วงเวลาที่อาจจะมีการโปรดเกล้ากฎหมายลงมาช้าสุดก็อาจจะเกิดขึ้นภายในไม่เกินช่วงเดือนกันยายนปีนี้ที่ทำให้การพิจารณาแต่งตั้งบิ๊กตำรวจปีนี้ต้องใช้หลักเกณฑ์การแต่งตั้งตามกฎหมายใหม่แต่เมื่อเลื่อนออกไป180วันก็ทำให้ใช้แค่กฎของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่จะยังคงยึดอาวุโส 33% นอกนั้นพิจารณาจากความรู้ความสามารถที่เปิดช่องให้เหาะเหินเดินอากาศได้ ซึ่ง2บิ๊กตำรวจที่ฝ่ายค้านระบุตำแหน่งชัดเจนว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ คนแรกคือผู้ช่วยผบตร.ที่แม้ไม่ระบุชื่อแต่ก็รู้กันว่าฝ่ายค้านหมายถึงผู้ช่วยผบตร.คนหนึ่งที่มีอาวุโสอันดับท้ายๆแต่มีข่าวว่ามาแรงและจะลุ้นขึ้นเป็นรองผบตร.ปีนี้ และอีกหนึ่งคนที่สสฝ่ายค้านระบุตำแหน่งชัดกลางที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็คือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ก็คือบิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชซึ่งเหลืออายุราชการอีกถึง14ปีเพราะเกษียณในปี 2579 ที่ข่าวว่ารอบนี้อาจจะได้พาดชั้นขึ้นเป็นถึงผู้ช่วยผบตร.แม้จะถูกท้วงติงว่าเป็นบิ๊กตำรวจระดับผู้บัญชาการหรือพลตำรวจโทที่อาวุโสน้อยที่สุดคืออันดับที่31ในกลุ่มผู้บัญชาการหรือพลตำรวจโทที่มีทั้ง31คน ทำให้ฝ่ายค้านและวงศรีกากีตั้งข้อสังเกตไปในทิศทางเดียวกันว่าหากกฎหมายประกาศก่อนเดือนกันยายนผู้ช่วยผบตร.คนหนึ่งกับบิ๊กก้องนั้นจะหมดสิทธิ์ลุ้นเลื่อนขึ้นเป็นรองผบตร.และผู้ช่วยผบตร.ในปีนี้เพราะติดเรื่องลำดับอาวุโสแต่เมื่อเลื่อนออกไป180วันทำให้ทั้งสองคนก็มีสิทธิ์ลุ้นเพราะเกณฑ์การแต่งตั้งปัจจุบันใช้ระบบกฎกตร.ที่มีความยืดหยุ่นและยังพอเปิดช่องให้ข้ามอาวุโสได้หากเสียงส่วนใหญ่ในกตร.อ้างเหตุผลว่ามีความเหมาะสม สำหรับการแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กตำรวจระดับนายพลของรั้วปทุมวันปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเพราะจะมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่แทนผบ.ปัดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขที่จะเกษียณอายุราชการปีนี้ ที่แม้จะเหลือเวลาพิจารณาอีกพอสมควรแต่ข่าวว่าตอนนี้พลิกไปพลิกมาหลายตลบหลังเดิมทีบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสรองผบตร.ที่จะเกษียณปี 2566 เต็งหนึ่งไร้คู่แข่งแต่ระยะหลังข่าวว่าคู่ชิงเริ่มกลับมามีลุ้นคือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตร.เกษียณปี 2567 และพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติเกษียณปี 2566 ขณะที่เก้าอี้รองผบตร.รอบนี้จะว่าง4ตำแหน่งทำให้ต้องตั้งพลตำรวจเอกใหม่4คนโดยคนที่จะได้ขึ้นแน่นอนไม่มีพลิกก็คือพลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้ช่วยผบตร.ลำดับอาวุโสอันดับ1เกษียณปี 2566 โดยเป็นบุตรชายของพลตำรวจเอกเผ่าสารสินอดีตอธิบดีกรมตำรวจ ส่วนอีก3เก้าอี้ผู้ช่วยผบตร.ทุกคนลุ้นได้หมดแต่ตัวเต็งที่ถูกจับตามองก็อย่างเช่นบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร.อาวุโสอันดับ4เกษียณปี 2574 ทว่าคนที่ถูกสปอตไลท์จับตามองมากที่สุดก็คือพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลที่เป็นผู้ช่วยผบตร.ที่อาวุโสน้อยที่สุดอยู่อันดับสุดท้ายจากจำนวน10คน ขณะที่ตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.ที่รอบนี้จะว่าง 7 ตำแหน่ง จะต้องตั้งแทนคนที่ขึ้นไปติดยศพลตำรวจเอกรองผบ.ตร.รวมถึงตั้งแทนผู้ช่วยผบ.ตร.ที่จะเกษียณ ซึ่งปีนี้พบว่าระดับผู้บัญชาการหรือพลตำรวจโทที่ยังไม่เกษียณ มีลุ้นเลื่อนตำแหน่งมีทั้งสิ้น 31 คน โดยอาวุโสอันดับที่ 1 ก็คือพลตำรวจโทนิรันดร์เหลื่อมศรีผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษา ส่วนอาวุโสอันดับสุดท้ายอันดับที่ 31 ก็คือพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่ลุ้นพัดชั้นขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.การจัดทัพแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กสีกากีปีนี้ที่เดิมก็เข้มข้นอยู่แล้วเพราะเป็นการแต่งตั้งของฝ่ายการเมืองรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รอบสุดท้ายที่ต้องมองไปที่การจัดทัพในรั้วปทุมวันสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อรองรับการเลือกตั้งใหญ่รวมถึงเพื่อจัดแถวขั้วอำนาจใหม่หลังพลตำรวจเอกสุวัฒน์ผบ.ตร.เกษียณในปีนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อมีการเลื่อนการใช้หลักเกณฑ์การแต่งตั้งตำรวจที่ยึดอาวุโสเป็นสำคัญในการตั้งตำแหน่งใหญ่ๆตามพรบตำรวจแห่งชาติออกไป180 วันเลยยิ่งทำให้การจัดทัพบิ๊กสีกากีปีนี้แนวโน้มยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอนสนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580